2 1นะครับพอ1ก็คือเริ่มอัดแล้วนะครับ บริเวณที่เป็นรูป ลำโพงตรงนี้เนี่ย ถ้าเราอัดอีกทีเนี่ยหลังการประชุมเสร็จสิ้นเนี่ย มันก็จะเป็นกล้องของเรานะครับ ตอนนี้ เริ่มอัดแล้วนะครับดูจากตัวเลขข้างบนนะครับก็คือเวลาที่มันรันอยู่เนี่ยก็คือมันกำลังอัดอยู่นะครับ ซึ่งเราก็เหมือนสอนนักเรียนนะครับก็เริ่มต้นเปิดคลิป เปิดการนำเสนอเนี่ยก็ เหมือนกันครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5/1 ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับวันนี้เราก็จะมาสอนเรื่อง
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง
coding คืออะไรนะครับ เมื่อเราต้องการเปลี่ยนสไลด์นะครับ
วันลอยกระทงนะคะ
เราก็ไปกดปุ่มชี้ขวานะครับ
อันนี้คุณครูมีสไลด์มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ
coding ก็คือแล้วเราก็อ่านตามข้อความของเรานะครับหรือเราอาจจะเสริมประเด็นต่างๆนานาเนี่ย
โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันลอยกระทงของเราเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง
ทุก อากัปกิริยาของเรา นักเรียนก็จะเห็น ตรงบริเวณตรง ลำโพงตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่เห็นนะครับ
นะคะ เวลาเราลอยกระทงนะคะงานลอยกระทงก็จะมีการลอยกระทง
เราก็สามารถที่จะ สื่อสารได้นะครับนอกจาก เสียงอย่างเดียวนะครับ
ก็มีการประกวดกระทงนะคะมีการประกวดนางนพมาศมีการปล่อยโคมลอย
แล้วก็เมื่อ ไปถึงสไลด์ที่ 3นะครับ เราก็สรุป แล้วก็ปิดนะครับ ก็ปิดเป็นการปิด